ปี 2061 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ด้านความมั่นคงของประเทศไทย เมื่อกระทรวงกลาโหมประกาศเปิดตัว โชว์รูมขีปนาวุธและยุทโธปกรณ์ทันสมัย ครั้งแรกอย่างเป็นทางการนับว่าเป็นการเปิดเผยศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางการทหารของไทยที่ไม่เคยมีมาก่อน พร้อมแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมรักษาอธิปไตยและเสถียรภาพในภูมิภาค โชว์รูมนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ของภาคตะวันออก ไม่ไกลจากฐานทัพอากาศหลักและเปิดให้เข้าชมเฉพาะคณะผู้แทนทางการทูต เจ้าหน้าที่ความมั่นคงและพันธมิตรทางการทหารโดยเน้นความโปร่งใสและการสร้างความเข้าใจอันดีต่อประเทศเพื่อนบ้าน ไฮไลท์ ขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่ล่าสุด จุดเด่นของโชว์รูมนี้คือ ขีปนาวุธนำวิถีความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรจากต่างประเทศ มีชื่อรหัสว่า ปราบศึก 2061 ซึ่งมีระยะยิงไกลกว่า 500 กิโลเมตร ความแม่นยำระดับสูงและสามารถติดตั้งหัวรบแบบต่างๆได้ตามภารกิจ ระบบนำวิถีของขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี AI ในการคำนวณเส้นทางอัตโนมัติพร้อมความสามารถในการหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธ Anti-Missile Defense ขั้นสูงทำให้บรรดาผู้แทนจากประเทศต่างๆที่ได้เข้าชมถึงกับแสดงความตกตะลึงในความสามารถของอาวุธยุทธศาสตร์นี้ ประเทศเพื่อนบ้านส่งสายตาจับตามอง ทันทีที่ข่าวการเปิดโชว์รูมขีปนาวุธของไทยถูกเผยแพร่ออกไป สื่อมวลชนจากประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งได้รายงานข่าวด้วยความสนใจอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะประเทศที่มีพรมแดนติดกับไทยต่างเริ่มมีการเรียกประชุมวิเคราะห์สถานการณ์และแนวนโยบายทางทหารใหม่ บางประเทศเริ่มตั้งคำถามว่าไทยมีจุดประสงค์ในการเปิดตัวขีปนาวุธนี้เพื่อการป้องกัน หรือเพื่อแสดงแสนยานุภาพในเชิงยุทธศาสตร์ ขณะที่รัฐบาลไทยยืนยันหนักแน่นว่า การเปิดตัวครั้งนี้เป็นเพียงการพัฒนาขีดความสามารถด้านป้องกันประเทศเท่านั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์รุกล้ำหรือรุกรานใครทั้งสิ้น เป้าหมายหลักการยกระดับเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ กระทรวงกลาโหมไทยยังเผยว่าการพัฒนาและเปิดโชว์รูมครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อเร่งสร้างความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ลดการนำเข้าจากต่างประเทศและผลักดันให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้นักวิจัยวิศวกรและนักศึกษาไทยที่มีความสามารถ เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ ตั้งแต่ขั้นออกแบบวิจัยไปจนถึงการผลิตจริง ซึ่งถือเป็นโอกาสในการต่อยอดองค์ความรู้ในประเทศ และสร้างงานด้านเทคโนโลยีขั้นสูงในระยะยาว กระแสตอบรับจากประชาชนและประชาคมโลก แม้จะมีเสียงชื่นชมในความก้าวหน้า แต่ก็มีบางกระแสในสังคมที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับงบประมาณในการพัฒนาอาวุธ โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ อย่างไรก็ตามฝ่ายบริหารประเทศออกมาชี้แจงว่า โครงการดังกล่าวอยู่ภายใต้งบประมาณที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบ และไม่กระทบต่อสวัสดิการพื้นฐานของประชาชน ในด้านของประชาคมโลกหลายประเทศพันธมิตรได้แสดงความยินดี และบางประเทศเริ่มมีการหารือเบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดซื้อหรือพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกับไทย ซึ่งอาจเป็นการเปิดตลาดใหม่สำหรับยุทโธปกรณ์ไทยในเวทีโลก บทสรุป จุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งความมั่นคง การเปิดโชว์รูมขีปนาวุธในปี 2061 ของประเทศไทยถือเป็นการประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่า ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ที่ไม่ได้พึ่งพาแค่กำลังคนหรืออาวุธนำเข้าอีกต่อไป แต่เป็นการผสานพลังของเทคโนโลยี นวัตกรรมและความสามารถของคนไทยอย่างเต็มรูปแบบ แม้จะยังมีคำถามและข้อกังวลตามมา แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่า เราพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยและร่วมเป็นกำลังสำคัญในการรักษาสันติภาพในภูมิภาคนี้อย่างมั่นคงและยั่งยืน